กรณีการจับหมอ นะครับ หมอคนหนึ่งนะฮะที่เป็นตำรวจผู้หญิง นะครับนะครับว่าไปเกี่ยวข้องกับเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อซื้อยาเสียสาวนะครับนะนะครับของกลางพร้อมข้อมูลจำนวนมากอืมก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เป็นหมอแล้วก็เป็นหมอตำรวจเป็นหมอผู้หญิงคนหนึ่งคนดังนะเจอของกลางยาเสียสาวเพียบ โอ้ <laughs> สะเทือนวงการเลยนะข่าวแรกอันนี้ก็เป็นข่าวด่วนแล้วก็อีกอันก็คือเป็น อ่าอะไรเขาเรียกอะไร เป็นผู้สมัครสกสังกัดพรรคดังตัวการใหญ่ลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหครับ คนดังทั้งคู่ครับก็เลยมานั่งไลฟ์สดกันหน่อยนะฮะนะครับสองเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเรื่องวันนี้นะครับคงจะเป็นเรื่องใหญ่ ก็ไม่แพ้เรื่องเขมรฮะ อืมพี่น้องครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันสั้นๆเพราะว่าเห็นว่าเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับนะเป็นหมอ และเป็นหมอที่เป็นหมอที่ หมอตำรวจด้วยเป็นหมอผู้หญิงด้วยอืมนะเป็นหมอก็ ระดับนี้ นะครับแล้วก็ยังเป็นอะไรเป็นหมอผู้หญิงแล้วก็หน้าตาสวยด้วย คนนี้ก็เคยมีคดงคดีอะไรต่างๆฟ้องร้องสมัยก่อนดราม่าดังหมอคนนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ยังไปเป็นหมอตำรวจอืมนะ อืมแม้กระทั่งเลขาธิการแพทยสภาก็ยังช็อกเลยฮะบุกจับหมอผู้หญิงคนสวยเป็นหมอตำรวจแอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยานอนหลับหรือยาเสียสาว ซึ่งเป็นยาอันตรายครับผิดกฎหมายนะฮะจับได้คาหนังคาเขา นะอืมแอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยานอนหลับเสียสาวนะครับ นะครับตอนนี้ก็ คนบางคนนี่ดูแล้วเนี่ยมันน่าเชื่อถือหน้าตาดีรูปหล่อหน้าตาสวยคนดัง สมัยนี้ยุคนี้มันจะไว้วางใจกันไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหแล้วนี่อืม นะครับ นะ รายงานข่าวบอกว่าช็อกตำรวจสาธารณสุขบุกจับพันตำรวจเอกแพทย์หญิง นะครับอืมนะฮะโรงพยาบาลตำรวจ เป็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะ เสื่อมเสียชื่อเสียงตายเนี่ยผบตรเอาไงดีเนี่ย ผมเป็นผบตรกิติรัตน์เนี่ยผบต่ายเนี่ยผมอ่าผมก็ปวดหัว นะเป็นหมอตำรวจแอบอ้างสิบเอ็ดคลินิกสั่งซื้อยานอนหลับเสียสาวรวบผู้ดูแลพร้อมยึดยาของกลางอื้อคาแฟตตำรวจ โอ้โห เจอของผิดกฎหมายคาแฟตตำรวจครับพี่น้องครับ ฟังแล้วเป็นไงฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราเป็นหมอตำรวจแล้วจะโดน กล่าวหาแบบนี้ นะครับแต่อย่างไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ คุณหมอคนนี้ด้วยผมเคยเจอนะคุณหมอคนนี้ก็เคยไปออกรายการสถานีโทรทัศน์ด้วยกัน ก็เป็นคนหน้าตาดีอ่ะอ่านะหมอคนนี้ นะครับมาโดนกล่าวหาก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอด้วยนะไปพบของกลางพบยาพบอะไรต่างเงินหมุนเวียนในบัญชีแปดสิบล้าน จ่อค้นอีกสิบเอ็ดจุด นะแถลงผลพรุ่งนี้ นะบชปสกองบัญชาการ ยาปสปสนี่คืออะไรยาเสพติดอืมนะฮะ ยึดของกลางคาแฟตพบเงินหมุนเวียนแปดสิบล้านโอ้รวยนะหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะเป็นหมอนี่เงินเดือนมันน้อยหรือไงรายได้ไม่ดีเลยหมอนี่ก็รายได้ดีนะถึงแม้จะรับราชการก็มีช่องทางทำมาหากินนะผมก็มี เอฟ ซี ที่เป็นหมอวันก่อนก็ไปนั่งกิน ข้าวกับ หมอท่านหนึ่งที่เป็นหมอของโรงพยาบาลจุฬามันก็รายได้ก็โอเคนะก็ยังสามารถที่จะมาเปิดคลินิกคลินิกทำอะไรแบบ ถูกกฎหมายมันก็รายได้ดีนะหมอนี่เป็นอาชีพที่มีเกียรติ นะทำไมทำมาเราจะมาเลือกทางนี้แล้ว เออเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะทำความจริงให้ปรากฏ และยิ่งเป็นใส่เครื่องแบบหมอ นะก็จะมีแพทยสภาเข้ามาเกี่ยวข้องแพทยสภาก็คงต้องเร่งเข้ามาตรวจสอบ สมมุติว่าทำผิดจริงถ้าทำอะไรผิดกฎหมายอย่างนี้ก็อาจจะต้องโดนลงโทษ ทางด้านจริยธรรมแพทย์ ผิดข้อบังคับแพทยสภาอาจจะถึงขั้น พักใบอนุญาต นะครับหรือไม่นะถ้าทำผิดนะแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอนะครับหรือว่าต้องถึงขนาดลบชื่อ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะทำผิดแบบนี้นะอาจจะถึงขั้นขนาดพักใบอนุญาตหรือไม่หรือทำทัณฑ์บนหรือว่าคุณหมออาจจะมีข้อต่อสู้ว่าโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้ง หรือเปล่า โดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือว่าเป็นการกระทำของ บุคคลอื่นหรือเปล่าคุณหมอไม่เกี่ยวหรือว่าคุณหมอถูกเอาชื่อไปอ้างเรื่องนี้ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะมันเป็นข่าวใหญ่เพราะบุคคลที่โดนจับเนี่ยเป็นเป็นหมอเป็นหมอตำรวจเป็นทั้งหมอเป็นทั้งตำรวจสองสถานะ นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะฮะ นะครับ วันก่อนก็มีหมอทหารโดนจับจำได้ไหม นะทุจริตยาที่ทางสอบสวนกลางเขาจับ นะครับเขาเรียกอะไร รองเต่าใช่ไหม นะครับนะที่ที่จับ เออพลตำรวจตรีจรูญเกียรติอันนั้นก็หมอทหารนี่ก็หมอตำรวจ เฮ้ยทุกวงการเนี่ยมันจะมีคนประเภทนี้อยู่หรือไง นะครับแต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะว่าเขาเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหานะครับก็ดูกันต่อไปเดี๋ยวคงจะมีทนงทนายออกมาแถลงข่าวนะครับนะไม่รู้ว่าใครเป็นทนายของคุณหมอนะฮะก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะเพราะเราเป็นหมอแล้วไปทำอะไรผิดกฎหมายแบบนี้สมมตินะเนี่ยอันนี้เป็นแค่ถูกกล่าวหานะ นะครับก็ก็คงจะต้องชี้แจงกันไป นะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับอีกหนึ่งเรื่องอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ออกหมายจับอดีตผู้สมัครสกพรรคดังพัวพันกระบวนการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่มูลค่าเก้าสิบล้านตะกี้แปดสิบล้านอันนี้เก้าสิบล้านอันนี้เป็นนักการเมือง นะครับการเป็นนักการเมืองก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับไม่ใช่เป็นนักการเมืองแล้วทำอะไรผิดกฎหมายผิดศีลธรรม นะครับแล้วก็ไปนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้านี่กำไรดี นะครับแต่ว่าไอ้กำไรดีเนี่ยมันก็ทำให้คนเป็นมะเร็งตายเร็วและที่สำคัญ เด็กและเยาวชนตอนนี้ก็ติดบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมาก นะครับนะนะทั้งสุขภาพทั้งอะไรต่างๆนะเด็กเราที่เจริญเติบโตกลับกลายเป็นอะไรติดบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้ก็เป็นอ่าเป็นนักการเมือง นะครับนะตัวการสำคัญในการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ามาขายเพราะกำไรดี นะนะครับนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็ดูกันต่อไปว่าจะอย่างไรสองเรื่องนี้ นะนะครับนี่แหละการจับกุมนะฮะบุคคลแฟลตตำรวจย่านอารี หลังพบการสั่งซื้อและเบิกจ่ายยานอนหลับหรือยาเสียสาวจำนวนมากโดยมีแพทย์หญิงยศพันตำรวจเอกเป็นผู้สั่งซื้อมาส่งขายคลินิก กำไรดีครับ เป็นหมออาจจะ เอ่อได้เงินน้อยหรือเปล่าหรืออะไรหรือเธอมีปัญหาส่วนตัวอะไรนะ หรือเธอเกี่ยวข้องไหม ตอนนี้ก็เป็นเพียงข้อกล่าวหานะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะพี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะผมเห็นข่าวนี้แล้วต้องมาไลฟ์สดเลยฮะเพราะอะไรเพราะดูเรื่องแล้วมันอันตราย นะเออนะหมอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องประเภทนี้นะฮะก็ก็ดูกันต่อไปครับ ว่าสุดสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ สิบมิถุนายนหกแปดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดควบคุมตัวชายอายุประมาณสิบห้า สี่สิบห้าปี นะครับ มีอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างไปซื้อไปชี้สถานที่เก็บสินค้าซึ่งเป็นห้องพักอยู่ภายในแฟลตตำรวจ ย่านอารีกรุงเทพโอ้โหเอาของผิดกฎหมายมาอยู่ในแฟลตตำรวจใครจะกล้ามาตรวจค้นออกหมายค้นนะเพราะแฟลตตำรวจ ก็เหมือนเอาของกลางไปไว้ในอของกลางไปไว้ในค่ายทหารใครจะกล้าเข้าไปค้น นะครับนะนะครับนะเป็นทั้งหมอเป็นทั้งตำรวจแล้วยังแฟลตก็ยังเป็นสถานที่ราชการอันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหานะครับความจริงเป็นยังไงเราไม่ทราบนะให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอด้วย นะครับทันทีที่เปิดห้องเข้าไปในแฟลตตำรวจพบลังกระดาษหลายกล่องวางซ้อนกัน นะภายในกล่องเต็มไปด้วยยานอนหลับหรือยาเสียสาวซึ่งในทางการแพทย์เชื่อว่า นะอัลปราโซแลมเป็นสารเสพติด วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ประเภทสองนับเป็นยาต้องห้ามซื้อกินเองไม่ได้ ต้องอมีใบสั่งจากแพทย์ ช่วยให้นอนหลับง่ายนะครับนะเพราะนั้นก็หมอก็ดันซื้อซะเองนะครับนะคือซื้อกินเองไม่ได้ โดยการปฏิบัติการครั้งนี้ดรธนกิจผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขและตำรวจติดตามเรื่องนี้มาสักระยะแล้ว โดยพบความผิดปกติของการสั่งยาของโรงพยาบาลตำรวจอืมความผิดปกติของการสั่งยาของโรงพยาบาลตำรวจโอ้อันนี้หมายถึงว่ามีการแอบอ้าง สั่งยาจากโรงพยาบาลตำรวจด้วยหรือเปล่า ขบวนการนี้มีแพทย์หญิงยศถึงพันตำรวจเอกร่วมด้วย อ๋อตามข้อกล่าวหานะนะอันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหาต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอนะ เอ่อตามรายงานข่าวบอกว่ามีแพทย์หญิงคนนี้ร่วมด้วย ซึ่งควบคุมตัวได้แล้วเป็นผู้สั่งซื้อยามาตามกระบวนการก็คือพูดง่ายใช้ ความเป็นหมอใช้ใบอนุญาตหมอในการสั่งซื้อยาต้องห้ามพวกนี้ นะครับนะพอ จากนั้น ก็เป็นคนจ่ายยาออกไปเองก็ใช้ความเป็นหมอจ่ายยาออกไปโดยมีการซื้อขาย เพื่อนำยาราคารัฐไปขายให้ตามคลินิกอ๋อซื้อในราคารัฐไปขายให้ตามคลินิกในเครือข่ายไม่น้อยกว่าสิบสองแห่ง อ๋อมีเครือข่ายด้วย อาศัยความเป็นหมออาศัยความเป็นตำรวจอาศัยความเป็นเอ่อเอ่อเป็นข้าราชการตำรวจตามตามข้อกล่าวหานะ ไปซื้อราคาในราคาของรัฐบาลเอาไปขายคลินิกไม่น้อยกว่าสิบสองแห่งซึ่งเป็นเครือข่ายทำมาตั้งแต่ปีหกห้าปัจจุบันหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด สามสี่ปีแล้วรวมมูลค่าการเบิกจ่ายซื้อยาที่ผิดกฎหมายที่ว่าเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจ นะครับออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจสูงถึงสิบห้าล้านบาทพบเงินในบัญชีหมุนเวียนถึงแปดสิบ ล้านบาท นะก็ซื้อยามา ซื้อยาจากโรงพยาบาลตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะนะครับสูงถึงสิบห้าและพบเงินในบัญชีหมุนเวียนถึงแปดสิบล้านเบื้องต้นอยู่ระหว่างสอบสวน แจ้งข้อหาแพทย์หญิงคนดังกล่าวร่วมกันจำหน่ายยาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองมีความผิดเทียบเทียบเท่ายาเสพติดประเภทหนึ่งซึ่งการจับกุมครั้งนี้เชื่อมโยงไปถึง อ่า หมอในโรงพยาบาลตำรวจไม่น้อยกว่าหกคนอ้าวตายแล้วสิ มีหมอในโรงพยาบาลตำรวจเกี่ยวข้องอีกหกคนล่ะตายแล้วครับ สงสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ จิ้มไปทางไหนก็จะเจอเรื่องประเภทนี้เพราะนั้นก็สงสารท่านผบตรนะครับต้องรีบจัดการกวาดล้างเช็ดถูบ้านของตัวเองนะ ทั้งกวาดล้างเช็ดถูให้เรียบร้อย นะบางทีมัวจะไปกวาดบ้านคนอื่นลืมบ้านตัวเองนะครับโรงพยาบาลตำรวจไปดูนะ อันนี้ก็ นะเป็น เป็นเรื่องคร่าวๆแล้วก็เป็นเรื่องด่วนเรื่องใหญ่ นะอันอันอัมปราโซแลมเป็นยาสารเสพติดยานอนหลับยาเสียสาวก็สามารถเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องได้ นะไปมอมเหล้ามอมยามอมอะไรต่างๆนะแล้วก็อาจจะมีการข่มขืนชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ได้หมดลักทรัพย์ได้หมดพอกินเข้าไปก็หลับง่วงอะไรต่างๆก็ใช้ในการปล้นทรัพย์ลักทรัพย์ นะฆ่าคนตายทำร้ายร่างกายเอ่อเอ่อล่วงละเมิดอะไรต่างๆมันได้หมดแหละน่ากลัวนะพี่น้องครับ นะพี่เดก็เลยเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็เลยเอามาพูดกันนะ ก็ดูกันต่อไปในชั้นนี้เธอยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะอืม นะครับนะอันนี้ขนาดนะเนี่ยคราวที่แล้วโรงพยาบาลพระมงกุฎก็มีหมอคนหนึ่งหมอทหารโดนจับไปแล้ว อยู่ระหว่างการดำเนินคดีผิดถูกก็ต้องให้ความเป็นธรรม นะก็แสดงให้เห็นว่า แหมคนที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐนี่ก็มีการทำอะไร แปลกๆนะฮะ นะนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งศาลอาญาธนบุรีออกหมายจับอดีตผู้สมัครสกเขตห้วยขวาง พร้อมแฟนสาวและพวกรวมสี่คนแก๊ง ค้า บุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ย่านฝั่งธนพบยังหลบหนีอยู่ในไทย นะครับมีการออกหมายจับแต่ยังไม่ได้จับตัวได้นะ นะครับเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอดีตผู้สมัครสกคนดัง นะเจ้าพ่อค้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ย่านฝั่งธน นะครับอืมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกนะโอ้โหมันแต่ละเรื่องแต่ละราวนี่นะ นะอืมอย่าให้เซธนะ อะไรจะขนาดนี้นะบ้านเมืองเรานะ โอ้จุกรูกันเลยพูดง่ายพี่น้องคิดว่ายังไงเรื่องราวแบบนี้นะอาจารย์เดก็เลยมาแบบข่าวด่วนเลย สองคดีนี้เรื่องใหญ่นะอีกคนหนึ่งเป็นนักการเมืองแต่กลับไปเลยนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นของผิดกฎหมายและภัยต่อ พี่น้องประชาชนแล้วก็เยาวชนอีกรายเป็นหมอ สังกัดโรงพยาบาลตำรวจถูกกล่าวหาเหมือนกันนะเป็นแค่ถูกกล่าวหานะยังไม่ได้กระทำความผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองคดีทั้งผู้สมัครไอ้ที่นำเข้าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าด้วยก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา นะครับนะฮะอืมนะฮะ รายงานข่าวล่าสุดตำรวจตรวจค้นห้องพักในแฟลตข้าราชการตำรวจพหลโยธินซอยหกพบยาจำนวนมากในกลุ่มออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทที่ต้องสั่งโดยแพทย์ซึ่งเจ้าที่อย.ระบุว่าแพทย์ตำรวจนายหนึ่งเป็นผู้เบิกจ่ายยาทั้งหมดตลอดสามปีโอ้ทำมานานนะมูลค่าแปดสิบล้านใช้ชื่อผู้เสียชีวิต ประกอบรายการเบิกจ่ายยาเพื่อนำมาจำหน่ายต่อโดยผิดกฎหมายอ๋อใช้ชื่อผู้เสียชีวิต ประกอบรายการเบิกจ่ายเพื่อนำมาจำหน่ายต่อโดยผุดก็คือซื้อมาอาศัยความเป็นหมอตำรวจโรงพยาบาลตำรวจหลังจากนั้นก็ไปไง นะครับ ใช้ชื่อผู้เสียชีวิต นะในการเบิกจ่ายแล้วก็นำมาจำหน่ายต่อโดยผิดกฎหมายก็ร่ำรวยกันไปถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนะ อืมนะก็ก็เป็นเพียงข้อกล่าวหา แต่เป็นเรื่องใหญ่ก็ก็พี่น้องประชาชนก็ดูดูกันไว้ นะอืมนะหนักหนานะฮะ โอ้ยนะครับมัน จิ้มไปทางไหนนี่ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นข้อกล่าวหานะครับ อ่า นะครับจับพันตำรวจเอกแพทย์หญิงโรงพยาบาลดังสั่งซื้อยาเสียสาวขายนอกระบบตั้งแต่ปีหกห้าพบเงินหมุนเวียนโอ้ทั่วในข่าวตัวนี้ไปแล้ว นะ เออ อืมส่วนอีกเรื่องก็เป็นเรื่องเงินสิบสองล้านของทนายทวีวัฒน์ นะเป็นทนายผู้ร่ำรวยรวยจนลืมเงินสิบสองล้านทิ้งไว้ในลังพลาสติก นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทิ้งไว้กองขยะอันนั้นก็เป็นเรื่องแปลกเนี่ย เป็นทนายดังรวย รวยจนลืมสิบสองล้าน นะครับเงินดังกล่าวถูกถอนมาจากกสิกรไทยช่วงปีหกสามแต่เป็นการทยอยถอนพร้อมยอมรับการนำเงินสิบสองล้านเก็บไว้ในคอนโดซึ่งไม่ได้พักอาศัยผิดผิดวิสัยของคนระดับทนายจึงต้องตรวจสอบนะครับอันนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขาบอกนะ แหมวันๆนี้มันมีแต่เรื่องแปลกๆนะ เออทนายก็รวยจนลืมเงินเอาไปทิ้งสิบสองล้าน นะครับอืมนะครับ เขาเปิดประวัติคุณหมอคนนี้นะครับ คุณหมอสาวสวยเนี่ยจากดาวจากดาวสื่อสู่แพทย์ตำรวจก่อนเผชิญมรสุมชีวิตถูกจับแอบอ้างสิบเอ็ดคลินิก นะครับก็ว่ากันไปฮะอืม นะครับเรื่องราวของคนบางทีหน้าตาดีตำแหน่งดีการศึกษาดีแต่ก็มาถูก กล่าวหาในเรื่องที่ร้ายแรง อืม นะครับเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะอืม เออ เออเรื่องราวนะครับพี่น้องครับต้องติดตามใกล้ชิดติดตามรายการจานเดย์เนี่ยอะไรที่มันใหม่ๆนี่มาเร็วเลยอ่ะ อืม นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราก็คุยกันสั้นๆเออเขาบอกว่าหมอคนนี้แอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยาเสียสาวเงินหมุนเวียนโอ้โหนะ นะครับดูคร่าวๆเลยมันก็หนักหนากันอยู่นะ อืม อืมตำรวจที่จับเป็นตำรวจเอ่อเอ่อปสตำรวจยาเสพติด ในคอนโดหรูกลางกรุงตามหมายจับศาลมีความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดยังมีข้อหาอีกเขาบอกเงินหมุนเวียนรวมๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แปดสิบล้านสี่ร้อยล้านแถลงข่าวพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้จะตำรวจแถลงข่าวนะครับเอ่อนอกจาก แปดสิบล้านแล้วเขาบอกยังมีเงินหมุนเวียนสี่ร้อยล้านส่วนจะหมุนเวียนมาจากไหนผิดหรือไม่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วยก็เป็นแค่รายงานข่าว นะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นะครับเรื่องราวก็คงน่าจะประมาณนี้ เอาละครับเราคุยสั้นๆใครมีปัญหาเรื่องคดีความข้อกฎหมายกฎหมายก็สอบถามกันมานะครับวันนี้แค่นี้ก่อนสั้นๆมาคุยกันช่วงสั้นๆข่าวด่วนขอบคุณครับ